สวัสดีครับ มาดูบุญเย็นนะครับ พรุ่งนี้บุญเย็นก็จะไปอยู่ ที่อื่น ที่มี คนเลี้ยงนะครับผม แล้วก็มีความสุขดี เงียบๆเหงาๆแปลกๆนะ ทุ่มน้ำเงิน โอ้เมื่อคืนฝนตกนะครับ สวยงามเลยนี่ ดูสิ ไม่ว่าจะเป็น มังคุดละมุด เดี๋ยวเขาว่าพรุ่งนี้บุญเย็นก็จะไปแล้วนะครับ ลูกพ่อเสก พี่น้องแซมสั้น ย่าเย่เขาก็โยนไว้เยอะอยู่ ให้กิน อร่อย หน้าตาก็ คล้ายๆ พ่อเสก เป็นลูกของใครจำไม่ได้ตัวเมียแต่ว่ารู้แค่ว่า อะไรวะ รู้แค่ว่า เป็นลูกของหนุ่มเสกแค่นั้นนะครับ ผมชอบฟิวตรงนี้นะครับ มันเป็น แม่น้ำอะ ชอบเวลาหน้าฝนมัน สวยมากเลย นี่นะครับ มีกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ ดูแต่เสานี้ก็เสาสวยนะ เป็น เสาบีมเลยนะ เป็นเหล็กบีม โยกเหมือนกันเลย เห็นว่าไปอยู่กับคุณหนูนานะครับผมก็ไม่ทราบว่า จะให้ไปอยู่ลำปางหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูนะก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ที่รับน้องไปอยู่ในที่ดีๆเมื่อเช้าก็เปิดไปที่ศูนย์อนุรักษ์ลำปางเห็นช้างตัวเมียสองเชือกไปอยู่ น่ารักน่ารัก ตัวเมียสองเชือกไปอยู่ ที่ร้องเอ๊ะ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 นะ เราก็อยู่ห่างนะ ห่างเป็นกิโลพี่น้อง โยก และก็โยก นี่เป็นครั้งที่3ที่มาบ้านนี้นะครั้งแรกมากับคุณตา ครั้งที่2ก็ตอนที่ ขี่พังบุญเย็นมา ที่ลุงเหมาขี่มาอันนี้คือครั้งที่3นะครับ ที่มา บ้านก็ดูเงียบเหงาเลยนะ ตอนนี้พี่พาก็คงยุ่งๆอยู่กับทั้ง เรื่องพี่เล็กทั้งเรื่องเอกสารนะครับก็เมื่อวานถามน้องๆที่เขา ขี่ช้างมาหาพาย แซมสันเขาก็ว่า พี่พามาดูอยู่ มาดูพวก ตัวเมีย ขวัญเมือง ก็ขอแสดงความ เสียใจอีกครั้งหนึ่งครับแต่เราดูพรุ่งนี้ว่า จะได้มาส่งไหมนะครับ บุญเย็น เจ๊ชื่อแต่ก่อนชื่ออะไรวะ จำไม่ได้ ตัวนี้ผมเห็นเขาตั้งแต่เด็กๆนะครับตรงสมัยอยู่ สวนน้ำ สี่ภาคตลาดน้ำสี่ภาค ตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับ ก็เป็นแบบถ่ายรูปกับแขก นักท่องเที่ยว ดูมันร่มรื่นดีนะ มันร่มรื่นอะ ถ้าอยากวิ่งเล่นก็ไปวิ่งเล่นหลังบ้านได้เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็ดูแบบร่มรื่นดี โรงช้างก็โอเคเลยละ นี่ก็เป็นที่จอดรถ โห ถ้าเป็นรีสอร์ทนะ ทำเป็นรีสอร์ทนะ ได้เลยนะครับ ลงไปเล่นน้ำข้างล่างได้เลย ตอนเย็นก็วิ่งเล่นแถวนี้ได้เลย ดีมากเลยอะ นะครับ บุญเย็นเอ้ย ไปอยู่กันนิสัยดีๆนะลูก ไปอยู่ที่นู่นนะ มีแต่คนรักเองเด้อ แต่ผมเห็นเขาอะสองครั้งนะ ครั้งแรกก็มาฝึกกับพี่เล็ก แล้วก็ไปใหม่ แล้วก็กลับมา แล้วก็อยู่ยาว เห็นควานตงควานเต้ยนะ เก็บขยะอะไรกันปกติ เดินกลับก่อน ร้อน ก็ขอแสดงความเสียใจกับพี่เล็กด้วยนะครับ ดูแกทำไว้วะ แกก็ทำแบบ เพิ่งทำถนนใหม่นะ เพิ่งซื้อถนนใหม่ เพิ่งปลูกหญ้าแฝก ปลูกอะไรทำ เอ๊ะ สปริงเกอร์ ไม่รู้ว่าตอนนั้นทำยังวะ ทำไว้อย่างดีเลย ทำเอาหินเอาอะไรมาใส่อย่างดีเลย นี่ ที่เธอก็ปักไว้อย่างดีนะครับ ซื้อถนนไว้ต่างหากไม่ให้มันเป็นข้อครหา เพราะว่าตอนแรกใช้ถนนฝั่งนี้นะ เป็นพี่ญาติกันนะฮะ ก็แสดงความเสียใจ เอาพรุ่งนี้บุญเย็นก็จะไปอยู่กับเจ้าของใหม่แล้วนะครับ ก็ขอให้ไปดีมาดีตลอดปลอดภัยนะผม สวัสดีครับ